สวัสดีค่ะ มิสปิยรัตน์โพธิบัตรนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานม.3 วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องของกรวยนะคะ กรวยนะคะ เข้าที่โจทย์เลย ข้อที่ 1 จงหาปริมาตรของกรวยสูง 1 ฟุต รัศมียาว 7 นิ้วนะคะ สังเกตว่ามันคนละหน่วยกัน ดังนั้นเราจะแปลงหน่วยฟุตให้เป็นหน่วยเดียวกันกับนิ้วนะคะ 1 ฟุตมีค่าเท่ากับ 12 นิ้วนะคะ ทีนี้มาที่สูตรของปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวย ปริมาตรของกรวยสูตรมีอยู่ว่าเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h นะคะ สามารถแทนค่าลงไปได้เลยนะคะ เศษ1ส่วน3ค่าพายมีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 7 r มีค่าเท่ากับ 7 นะคะ คูณด้วย 7 ยกกำลัง2นะคะ เป็น 7 คูณ 7 h ก็คือความสูงที่โจทย์ให้มาเท่ากับ 12 สามารถตัดได้นะคะ 3 ตัดกับ 12 เท่ากับ 4 7 ตัด 7 นะคะ คูณกันเข้าไป 22 คูณ 7 คูณด้วย 4 ได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับ 616 ลูกบาศก์นิ้วค่ะ ในการตอบปริมาตรเราจะตอบหน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้วนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 กรวยตรงอันหนึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 6 สูง 4 สูงในที่นี้คือค่า h นะคะ จงหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยนี้นะคะ วาดรูปกรวยนะคะ กรวยมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 6 เส้นผ่านศูนย์กลางดังนั้นรัศมีจึงมีค่าเท่ากับ r เท่ากับเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ 6 ก็คือ 3 สูงในที่นี้คือสูงตรง สูงตรงตรงส่วนนี้นะคะ เท่ากับ 4 ดังนั้นจงหาพื้นที่ผิวข้าง นักเรียนนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงพื้นที่ผิวข้าง เราจะต้องรู้สูงเอียง นะคะ เราจะต้องรู้สูงเอียงก็คือตรงส่วนนี้ นะคะ ต้องรู้ตรงสูงเอียงตรงส่วนนี้ 4 3 เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้นเราจะใช้สูตร พีทาโกรัส ซึ่ง จะบอกว่ามันจะมีลักษณะ คล้ายๆกับพีระมิดนะคะ ที่ด้านในจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วเราสามารถดึงออกมาเพื่อหาค่า L ก็คือสูงเอียง จริงๆ 4 กำลังสองบวกด้วย 3 กำลังสอง จริงๆ ตรงนี้เราไม่ต้องคำนวณเลยก็ได้ เราจะทราบค่าของมันอยู่แล้ว นะคะ L กำลังสองเท่ากับ 4 4 เป็น 16 3 3 เป็น 9 บวกกันเท่ากับ 25 L กำลังสองเท่ากับ 25 L เดียวมีค่าเท่ากับ 5 เราได้สูงเอียง เราจะนำไปหาค่า ของผิวข้างนะคะ พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างเท่ากับ สูตรนะคะ สูตรพื้นที่ผิวข้างเท่ากับ พาย r l นะคะ พาย r l ค่าพาย เราจะใช้ 3.14 หรือ 22 ส่วน 7 ก็ได้นะคะ คูณด้วย r r เท่ากับ 3 l เท่ากับ 5 คูณค่ะ ไม่มีตัวตัดได้ ดังนั้นคูณกันได้เลย นะคะ คูณแล้วก็นำมาหาร ได้ประมาณ 47.14 ตารางเซนติเมตร พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวนะคะ หน่วยจะเป็นตารางเซนติเมตร นี่คือข้อที่ 2 ต่อข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ กรวยกลมอันหนึ่งมีปริมาตร 154 มีรัศมี 3.5 จงหาส่วนสูงก็คือหาค่า h นะคะ หาค่า h โจทย์กล่าวถึงปริมาตร ดังนั้นเราต้องเริ่มที่สูตรของ ปริมาตร ปริมาตรของกรวย สูตรคือเศษ1ส่วน3พาย r ยกกำลัง2 h นะคะ แทนค่าลงไป 154 เศษ1ส่วน3ค่าพายค่ะ นักเรียนสังเกตรัศมีเท่ากับ 3.5 มาจาก7ส่วน2มิตรจึงจะใช้พายเท่ากับ22ส่วน7นะคะ7ส่วน2คูณด้วย7ส่วน2คูณด้วยสิ่งที่เราหาค่ะก็คือความสูงตรงนะคะ ตัดค่ะ ตัด ทีนี้ย้ายข้างนะคะ ย้ายตัวไหนบ้างดูซิย้ายอะไรบ้าง ย้าย3กับ2ขึ้นไปคูณนะคะ3คูณ2เป็น6ส่วนนี้นะคะ และก็ย้าย 11 กับ 7 ลงมานะคะ ได้ค่า h ค่า h เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียนลองหาดูซิว่าเท่ากับเท่าไหร่ได้เท่ากับความสูงตรงลงตัวนะคะ เท่ากับ 12 นี่คือค่า h นะคะ เท่ากับ 12 หน่วยของความสูง ดังนั้นความสูง เท่ากับ 12 หน่วยเป็นนิ้ว นี่คือข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ข้อต่อไปก็คือข้อที่ 4 นะคะ กรวยอันหนึ่งมีพื้นที่ผิว 3,256 ตารางนิ้ว รัศมียาว 1 ฟุต 2 นิ้ว จะมีความสูงเอียงยาวกี่นิ้วนะคะ พื้นที่ผิวดังนั้น เราต้องรู้จักสูตรของพื้นที่ผิวนะคะ โจทย์ให้พื้นที่ผิวมา พื้นที่ผิวของกรวย พื้นที่ผิวของกรวยมาจากพื้นที่ฐานบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างนะคะ ดังนั้นเมื่อรวมสูตรแล้วจะได้เท่ากับ พาย r คูณด้วย r บวก l นะคะ พื้นที่ผิวของกรวยคือ 3,256 พายคือ 22 ส่วน 7 r ตรงนี้นะคะ 1 ฟุต 2 นิ้วก็จะเป็น 14 นะคะ ทำให้เป็นหน่วยเดียวกันจะเท่ากับ 14 นิ้วนะคะ คูณด้วย 14 บวกด้วยค่า L ค่ะ ค่า L คือส่วนที่โจทย์ต้องการถามนะคะ ก็คือตรงนี้ 7 ตัดกับ 14 ได้เท่ากับ 2 นะคะ 3,256 22 คูณ 2 เท่ากับ 44 คูณด้วย 14 บวกด้วย L นะคะ 44 คูณอยู่เราย้ายไปหารค่ะ 3,256 หารด้วย 14 เท่ากับ 14 บวก L แบบนี้นะคะ ตัดทอนค่ะ ตัดทอนหรือว่าหารกันแล้วเนี่ย ได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 74 ค่ะ ฝั่งนี้ เมื่อ 14 บวก L เราย้าย 14 มา ทำไมคะ ย้ายมาลบค่ะ ก็จะได้ค่า L ค่า L เท่ากับ 60 หรือคำตอบคือ สูงเอียงเท่ากับ 60 นิ้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 กรวยตันอันหนึ่ง ตัดออกเป็น2ส่วนในระนาบขนานกับฐาน ที่ระดับครึ่งหนึ่งของความสูง ส่วนยอดที่ตัดออกจะเป็นกี่เท่าของอันเดิม โจทย์ฟังแล้วอาจจะงงๆนิดนึงนะคะ จากโจทย์หมายความว่ากรวยของเราเนี่ยค่ะ ถูกตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ยจากความสูงเดิมเท่ากับ h ใช่ไหมคะ ความสูงอันเดิมเท่ากับ h เมื่อถูกตัดออกมาเป็นอันนี้ ถูกตัดมาครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ถูกตัดมาครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เมื่อสูงเป็น h ตรงนี้เมื่อสูงเป็น h ถูกตัดออกมาครึ่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ เป็น h ส่วนด้วย2ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ รัศมีตัวนี้เป็น r สูงเป็นครึ่ง รัศมีเป็นครึ่งเช่นเดียวกันค่ะ โจทย์ถามว่าส่วนที่ถูกตัดออกมา ก็คืออันนี้นะคะ ส่วนที่ถูกตัดออกมาเป็นกี่เท่าของอันเดิมนะคะ อันเล็กเป็นกี่เท่าของอันเดิม กี่เท่าของอันเดิมนะคะ ของอันเดิม ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง ในเมื่อพูดถึงว่ากี่เท่าของอันเดิม เราจะต้องพูดถึงปริมาตรนะคะ เราใช้ปริมาตรเลยค่ะ ปริมาตรกรวยอันเล็ก แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้วยปริมาตรกรวยอันใหญ่ ปริมาตรกรวยอันเล็กส่วนด้วยปริมาตรกรวยอันใหญ่ สูตรค่ะ เศษ1ส่วน3แบบนี้ มิจะเขียนอันใหญ่ก่อนนะ เศษ1ส่วน3สูตรปริมาตรพาย r กำลัง2 h นะคะ มาดูอันเล็ก อันเล็ก พายเท่าเดิมค่ะพายเท่าเดิม แต่ r นี่ค่ะ r คือเท่านี้นะคะ คือ r ส่วน 2 แบบนี้ เพราะอันเล็กมันเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ รัศมีเลยเป็นครึ่งหนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ h มันก็เป็น h ส่วนด้วย 2 แบบนี้ นะคะ เข้าใจไหมคะ ความสูงของอันใหญ่คือตรงนี้นะคะ ความสูงของอันใหญ่คือตรงนี้ เมื่อ โจทย์บอกว่าตัดครึ่งหนึ่ง ดังนั้นความสูงก็จะเหลือ h ส่วน2เนี่ยค่ะ อันเล็กก็เลยเป็น h ส่วน2 อันใหญ่ก็เป็น h ตัดค่ะ นี่ ตัดพายด้วยค่ะ สังเกตว่าเหลือตัวไหนที่ตัดได้อีกบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ด้านบนค่ะ r ยกกำลังสอง ส่วนด้วย4ค่ะ เนี่ยค่ะ r ยกกำลังสอง 2 ยกกำลังสองเท่ากับ4คูณด้วยค่ะ h ส่วนด้วย2ค่ะ ส่วนด้วยด้านล่างค่ะ r ยกกำลังสอง h ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เหลืออยู่ นะคะ ทีนี้ทำยังไงต่อ ทีนี้ทำยังไงต่อ ก็จะเป็นตัวตั้งตัวเดิมค่ะ ตัวเศษเหมือนเดิม r กำลังสอง 4 2 เป็น 8 คูณกันได้เลยนะคะ หรือจะยังไม่คูณก็ได้ค่ะยังไม่คูณอ่ะเป็น h ส่วนที่2แบบนี้ เปลี่ยนเครื่องหมายหารตัวนี้ เป็นเครื่องหมายคูณ กับเศษนะคะ เป็นส่วน ตัวนี้มีส่วนเท่ากับ 1 กับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น อะไรคะ 1 ขึ้นไปค่ะ ส่วนด้วย r กำลังสอง h แบบนี้ค่ะ สังเกตนะคะ เราตัดตัวไหนได้ นี่ค่ะ ดังนั้นด้านบนเหลือ 1 ส่วนด้วย 4 คูณ 2 เป็น 8 โจทย์ถามว่า ส่วนยอดที่ตัดออกเป็นกี่เท่าของอันเดิม เป็นกี่เท่าคะ เป็นเศษ1ส่วน8เท่า ของ อัน เดิม นะคะ ก็จะจบเรื่องกรวยเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถนำ โจทย์ที่มิสให้นะคะ ไปประยุกต์ใช้กับแบบฝึกหัดได้ อันนี้เป็นโจทย์ทั้งประยุกต์และโจทย์พื้นฐาน ซึ่งมิสคัดมาแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ